นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าจิตตังทันตังสุขาวหังจิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ สุขอื่นเสมอด้วยความสงบเป็นไม่มี เมื่อบุคคลใดได้ฝึกจิตดีแล้วย่อมได้ที่พึ่งที่หาได้โดยยากย่อมได้ที่พึ่งอันเกษมย่อมได้ที่พึ่งอันแท้จริงเพราะเรื่องราวต่างๆในโลกล้วนไม่มีวันจบ ที่จบต้องจบด้วยจิตภายในเจริญธรรมทุกๆคน ก็ขอความสุขสวัสดีให้มีกับพวกเราประชาชนชาวสยามของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของพวกเราที่พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์พระองค์ทรงตรัสเป็นปฐมบรมราชโองการว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป วันนี้ก็ขออนุโมทนากับบ้านจิตธรรมดีที่ได้จัดโครงการให้เกิดขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้มาร่วมกันฝึกจิตตามแนวทางมหาสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้พวกเราจะได้มาร่วมกันฝึกจิตและน้อมแผ่เมตตาถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในเดือนมหามงคล ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษาครบแปดสิบแปดพรรษาในวันที่สิบสองสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามพวกเราจะได้มาร่วมกันฝึกจิตไปพร้อมๆกัน เรามาเรียนรู้สิ่งสำคัญว่า ที่สุดร่างกายนี้เปรียบเสมือนบ้านเช่าเอาไปไม่ได้ และเราทุกคน ที่เราเกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดมาเพื่ออะไรเด็กเรียนหนังสือโตขึ้นมา แป๊บหนึ่งทำไงทำงาน เรียนจบทำงาน แต่งงาน แก่แล้วก็ตายไปในที่สุดมีแค่นี้เองเหรอ และก่อนจากนั้นล่ะและกว่าเราจะอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วบอกเราบอกว่าเราปล่อยวางแล้ว ปล่อยวางตอนไหนตอนอายุเยอะเยอะแล้ว แล้วตอนเด็กๆอ่ะทำไงดีอ่ะเขายังทุกข์อยู่ทำไงเราหาที่พึ่งที่เกาะให้เขาได้ไหม เราเคยเรียนรู้ว่า สมัยก่อนเวลาเราทุกข์เรามีความคิดเราทุกข์อยู่ เราบอกต้องทำไง ครูก็สอนเรานั่งสมาธิ นะเราเข้าวัดทำไงนั่งสมาธิทำไงเราก็หลับตาก่อนแล้วไปรู้ว่า อีกแป๊บหนึ่งเราก็ฟุ้งซ่านรำคาญใจโอ้ยทำไมเครียดจังเลยอ่ะทำไมนั่งแล้วเราไม่นิ่งเลยนั่งแล้วเราไม่นิ่งเรารู้อย่างนี้ว่าเรานั่งแล้วไม่นิ่งแต่สมัยก่อนเราไม่เคยรู้นี่ว่าเฮ้ยนั่งแล้วไม่นิ่ง จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวไม่นิ่งเนี่ยมันคือ มันคือ ความ คิด มันคือความคิดแต่แต่ก่อนเรานึกว่าโอ้ยเรานั่งแล้วจิตเรามันไม่นิ่งเลย แต่จริงๆมันไม่นิ่งมันคือความคิดต่างหากเราไม่เคยเรียนรู้การฝึกจิต เราไม่เคยเรียนรู้นั่งสมาธิมันต้องให้นิ่งๆถ้าไม่นิ่งแปลว่าใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้แหมวันนี้นั่งแล้วไม่นิ่งแปลว่าใช้ไม่ได้นี่ไงเราก็เลยเรียนรู้อยู่แค่นี้ว่าอ๋อนั่งไม่นิ่งก็แปลว่าใช้ไม่ได้เราไม่เคยเรียนรู้ว่าอ๋อที่ไม่นิ่งมันเป็นความคิดต่างหากทำไมถึงต้องเรียนรู้เรื่องนี้ฉะนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้ว่าสำคัญที่สุดงั้นขอถามใครรักพ่อแม่บ้างยกมือขึ้น รักหมดเลยรักจริงไหม ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เลยรักจริงไหม จริงนะเอามือลงใครเคยเถียงพ่อแม่บ้างยกมือขึ้น สดๆเลยเห็นไหมพูดปุ๊บ กลับตาลปัตรปั๊บเห็นยังงั้นขอแต่ก็ไม่แปลก งั้นขอถามตอนที่เถียงมีสติไหม ไม่มีคนไม่มีสติเรียกว่าคน และบ้าหรือเปล่า ไม่ได้บ้าเห็นไหมถ้าบ้าต้องกินยาไหม เข้าโรงพยาบาลเปล่า เข้าเข้าไปทำอะไร ดูดีๆนะฉะนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้นี่เขาเรียกเป็นการถามเขาเรียกสนทนากันให้เรียนรู้ตามความเป็นจริงว่าตกลงงั้นขอถามอีกครั้งหนึ่ง เวลาเถียงพ่อแม่มีสติไหม ไม่มีคนไม่มีสติเรียกว่าคน และบ้าเปล่าไม่ได้บ้านะเห็นไหมดูดีๆนะ ขอถามตอนที่เถียงรู้ตัวอยู่หรือเปล่า รู้คำว่ารู้แปลว่ามีสติไหม มีเมื่อกี้บอก ตอนนี้บอกแล้วตกลงเอามีหรือไม่มี เห็นไหมดูดีๆนะ นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งให้เราจับใจความว่าอ๋อ ตกลงเถียงพ่อแม่ รู้ตัวอยู่หรือเปล่า รู้คำว่ารู้แปลว่ามีสติไหม มีสติตกลงที่เถียงพ่อแม่มีสติไหม มีสติแต่ทำไมจึงต้องเถียงคือขาด ขาด ขาดปัญญา ก็เมื่อกี้เราคุยกันเนี่ยสติมีไหม มีแต่ขาด ปัญญาเขารู้หมดอะปัญญาปัญญาเอ๊ะปัญญามันเกิดจากไหน เกิดจากไหน เรียนหนังสือมาไหม เคยเรียนหนังสือมาไหม เรียนหนังสือมาแล้วจบแล้วได้รับ ปริญญาได้รับปริญญาเสร็จมาถกเถียงพ่อแม่นี่เขาเรียนเรียนยิ่ง ถามเฉยๆนะ นี่ก็เลยเป็นการเรียนรู้เฉยๆไม่แปลกนี่ไม่เห็นแปลกเลยมันไม่มีถูกและไม่มีผิดถูกไหมมันเป็นการเรียนรู้ว่าเอ้ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะแต่ถ้าเรารู้ว่าถ้าเถียงพ่อแม่ และทำให้เราเป็นทุกข์หรือเป็นบาปหรือทำให้พ่อแม่เป็นทุกข์จะเถียงไหม ไม่เถียงหรอกเพราะจริงๆเราต้องการให้พ่อแม่มีความสุขเห็นไหมต้องการให้ลูกๆมีความสุขเห็นไหมนี่ไงนี่คือข้างในต่างหากที่เรารู้กันหมดแต่เราโดนความคิดมาครอบงำจิตไว้เราก็เลย ไม่สามารถหลุดพ้นออกไปได้คือไม่มีปัญญากำกับฉะนั้นตกลงเถียงพ่อแม่มีสติไหม มีสติแต่ขาดปัญญาคือสัมปชัญญะคือตัวปัญญาคือตัวยับยั้งชั่งใจถ้ามีปัญญาจะเถียงพ่อแม่ไหม เพราะว่าพ่อแม่พูดให้เราฟังรักเราหรือเกลียดเรา รักเราสอนเราหรือว่าเรา สอน แต่ความคิดมันชอบบอกว่าโดน โดนด่าโดนบ่น แปลกไหม อย่าไปบอกใครนะ พอบอกอย่าไปบอกนี่จะบอกไหม ถ้าบอกให้ไปบอกจะบอกไหม ไม่บอกตกลงอย่าไปบอกใครนะ ฉะนั้นนี่ไงเราจึงต้องมาเรียนรู้ว่าตกลง ที่เราเถียงพ่อแม่ตกลงมีสติไหม ที่ย้ำอีกครั้งเพราะว่าให้เกิดความ เข้าใจและเข้าถึงว่าจริงๆคือพ่อแม่พูดให้เราฟังรักเราหรือเกลียดเรา รักเราสอนเราหรือว่าเรา พอพ่อแม่พูดจบปุ๊บต้อง ไม่ใช่ต้องหยุดไอ้หยุดมันหยุดอะต้อง ต้องฟังฟังก็ฟังอยู่แล้วต้อง เชื่อฟังต้อง นำไปปฏิบัติแล้วปัจจุบันต้องทำไงพูดจบปุ๊บต้องขอบคุณเป็นไหม เป็นแต่ทำไหม ไม่ได้ทำอย่าไปบอกใครนะ นี่ไงฉะนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้ใหม่ว่าข้างในเราเนี่ยอยากเถียงพ่อแม่ไหม ไม่อยากแต่ที่เถียงมันโดน ความคิดและอารมณ์ต่างๆครอบงำแม่แม่ว่าอีกแล้วพ่อว่าอีกแล้วแล้วใครให้ตังค์ พ่อแม่ให้ตังค์ นี่ไง แปลกไหม แปลกไหม เราดูดีๆนะเราหลงอะไรกันแล้วหรือเปล่า เราหลงอะไรกันแล้วหรือเปล่าฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดว่า เมื่อไรที่ทุกคนมีความทุกข์เกิดจากความ คิดที่คนเขาทะเลาะเบาะแว้งกันทั้งประเทศทั้งโลกใบนี้ทะเลาะเบาะแว้งกันโดยแค่ ความคิดเมื่อมีความเห็นผิด คิดก็เลยคิดผิดคำพูดก็ผิดการกระทำก็ผิดอาชีพความเพียรสติสมาธินี่ก็เรียกว่าเป็นมิจฉาสมาธิ แต่เมื่อไหร่ถ้าทุกคนได้เรียนรู้การฝึกจิตทุกคนก็จะมีปัญญากำกับคือมีตัวหยุดก่อนเฮ้ย จะเถียงพ่อแม่ไหมเฮ้ยไม่ได้เถียงเพราะว่าพ่อแม่พูดได้เราฟังรักเราหรือเกลียดเรา รักเราเห็นไหมข้างในเขาจะบอกเองเลยว่าเฮ้ยไม่ได้เถียงไม่ได้มันจะมีตัวหยุดแต่บางทีมีเผลอบ้างไหม เป็นไปได้เป็นปกติของการที่เราไม่เคยฝึกจิต ฉะนั้นพอเรากลับมาดูจิตรู้สึกไปเรื่อยๆรู้สึกไปเรื่อยๆตั้งแต่เด็กเล็กจนโต เหมือนเราหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ดีลงไปในดินที่ดีผลก็ย่อมเติบโตชั้นใดก็ชั้นนั้นเหมือนกันถ้าจิตที่ทุกคนได้ฝึกดีแล้วตั้งแต่เด็กๆเลยทุกคนก็จะมีความเห็นที่ถูกต้องเป็นเบื้องต้นฉะนั้นเราจะมารวมฝึกจิตไปพร้อมๆกันและพวกเราจะได้ร่วมกันน้อมแผ่เมตตาถวายเป็นพระราชกุศลจากจิตภายในไปพร้อมๆกันเรื่องอื่นวางไว้ก่อนหงายมือไว้ที่หน้าตักแม้แต่ทางบ้านก็สามารถรับชมรับฟังได้และฝึกไปพร้อมๆกันพวกเราจะได้ร่วมกันแผ่เมตตาให้เกิดความสงบสุขเกิดขึ้นภายในประเทศและโลกใบนี้ไปพร้อมๆกันหงายมือไว้ที่หน้าตักเราจะใช้ลืมตาทำก่อนนะ ใช้ลืมตาทำก่อนเลยแล้วมันได้ฝึกสมาธิตั้งแต่นี้ต่อไปเราจะยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำทำได้หมดทุกอิริยาบถและการฝึกนี้กลับไปบอกต่อพ่อแม่พี่น้องลูกหลานได้เลย ใช้ลืมตาทำนั่งสบายๆสูดลมหายใจยาวๆผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ช้า สูดลมหายใจยาวอีกครั้งหนึ่ง ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ยกมือขวาขึ้นมาสองนิ้วแตะไปที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่คือฐานของจิต สังเกตความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ จะสังเกตนะมันจะบุ๋มบุ๋มอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ จะสังเกตนะตาเรามองอยู่หูฟังอยู่ความรู้สึกอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ แค่เราน้อมความรู้สึกสบายๆพระพุทธเจ้าเรียกสิ่งนี้ว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน สัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ เราดูซิอะไรกระเพื่อมไปอยู่ที่กลางอกจะมีความรู้สึก วุบ วุบ วุบอยู่ที่กลางอก มันบางทีเอ๊ะคล้ายๆหัวใจเต้นหรือเปล่าคล้ายๆชีพจรหรือเปล่าไม่ใช่นะถ้าหัวใจเนี่ยทางการแพทย์จะค่อนไปทางซ้ายอยู่ช่วงประมาณซี่โครงข้อที่สี่ถึงที่ห้าโดยประมาณอยู่ใต้ราวนมซ้ายแต่ฐานของจิตจะอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ ฉะนั้นตั้งแต่นี้ต่อไปตาเรามองอยู่ฟังก็ฟังอยู่ปกติแต่ความรู้สึกอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ จะมีความรู้สึกวุบ วุบ วุบอยู่ที่กลางอก เมื่อสัมผัสความรู้สึกเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆตามแนวทางมหาสติปัฏฐานสี่ เจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีสามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ถ้ายังมีสังโยชน์เหลืออยู่จะได้เป็นพระอนาคามีในที่สุด เราดูซิอะไรกระเพื่อมอยู่ที่กลางอกฉะนั้นเมื่อเรารู้สึกไปที่กลางอกแล้ว ไม่เกี่ยวกับความคิดนะบางทีความคิดจะคิดโน่นคิดนี่ก็เรื่องของความคิดฉะนั้นความคิดก็อยู่ส่วนความคิดเราห้ามความคิดห้ามไม่ได้พอเรากลับมาดูจิตเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆชื่อว่าพบที่พึ่งภายในตนเอง สัมผัสความรู้สึกกลางอกไปเรื่อยๆเราจะสังเกตนะเราไม่ต้องไปกดเขานะแค่แตะแค่แตะแค่รู้ว่าอ๋อฐานของจิตอยู่ที่กลางอกแค่นั้นเอง จะมีความรู้สึกวุบ วุบ วุบ เมื่อรู้จักฐานของจิตแล้วกลางอก ยังรู้สึกไว้อยู่นะค่อยๆเอามือออกช้าๆยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างเรามาเรียนรู้การรับส่งคลื่นกระแสว่ากระแสสามารถรับส่งถึงกันได้อย่างไร สัมผัสความรู้สึกที่มือไว้นะเหมือนแบตเตอรี่ใครไม่มีไฟนำมาพ่วงให้พ่วงไปแล้วสามารถไปพ่วงต่อได้แม้แต่ทางบ้านก็สามารถรับส่งกระแสได้เลยนะ สังเกตความรู้สึกที่มือไว้ เดี๋ยวที่มือทุกคนจะมีคลื่นกระแสอุ่นๆจะมีความรู้สึกวุบวุบวับอยู่ที่มือเรา เหมือนมีคลื่นกระแสอะไรอยู่ที่มือเรา คราวนี้ลองขยับมือเข้าออกช้าๆจะคล้ายๆเหมือนมีแรงดึงดูด เหมือนแม่เหล็กดูด เหมือนมีอะไรวุบวุบวับวับอยู่ที่มือ บางคนว่างๆก็รู้สึกไปในความว่าง บางคนรู้สึกเหมือนมีอะไรวุบวุบเหมือนแม่เหล็กดูดอุ่นๆก็รู้สึกไป เราเรียกสิ่งนี้ว่าอิทัปปัจจยตาทุกสิ่งในโลกล้วนเป็นคลื่นกระแสเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน อยู่ที่ไหนก็ฝึกได้เป็นอากาลิโกไม่เลือกกาลละเวลา คราวนี้มือนิ่งสักครู่ตามองมาที่มืออาตมาแต่ความรู้สึกอยู่ที่มือเราเองมือไม่ต้องขยับนะลองรับคลื่นกระแสดูว่า เวลาเรากรวดน้ำแผ่เมตตาที่เราบอกว่าเอ๊ะเจ้ากรรมนายเวรรับได้หรือเปล่าทดสอบมืออยู่เฉยไม่ต้องขยับนะ มืออยู่เฉยนะ เวลามาเคลื่อนมือมีคลื่นกระแสอะไรวิ่งเข้าที่มือเราไหม ตาเรามองอยู่ปกตินะแบตเตอรี่มาพ่วงให้แล้วทุกคนไปพ่วงต่อได้เลยนะ หลวงลุงเพิ่มกระแสจากหนึ่งรูปเป็นสองรูปต่างกันไหมความรู้สึกจะมีกระแสอะไรเพิ่ม แม้แต่ไกลๆก็รู้สึกได้สัมผัสได้ ตาเรามองอยู่ความรู้สึกอยู่ที่กลางอกไว้ไม่ใช่บอกว่าเขาบอกมาว่าพระบอกมาว่าไม่ใช่ การฝึกจิตนี้ทางสายเอกมีทางเดียวเท่านั้น สังเกตคลื่นกระแสไว้นะอันนี้ทุกคนลองเคลื่อนมือดูอีกทีซิ จะสัมผัสความรู้สึกภายในของเราเองนะตอนนี้ภายในของเราเองนะ ไม่เกี่ยวกับใครแล้วนะถึงตาเรามองอยู่อาตมาส่งกระแสไปทุกคนทำได้แล้วทุกคนไปบอกต่อได้เลยนี่คือเรียกเป็นการสร้างบารมี นะสังเกตคลื่นไว้นะคราวนี้มือนิ่งสักครู่สูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงไปที่กลางอกค่อยๆหงายมือไว้ที่หน้าตักสบายๆเรามาเรียนรู้ว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าการเจริญเมตตาเมื่อกระทำให้มาก ย่อมเป็นที่รักของ เทวดาทั้งหลาย ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย เรามาเรียนรู้การเข้าถึงว่านี่ชื่อว่าสันทิติโกบรรลุแล้วเห็นเองอากาลิโกปฏิบัติไม่เลือกกาลละเวลาฟังอยู่ก็ปฏิบัติได้ เอหิปัสสิโกธรรมะนี้บอกผู้อื่นให้รู้ตามโอปนิโกทุกคนต้องน้อมเข้าไปหาตนเองคือน้อมเข้าไปปฏิบัติปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติวินยูชนย่อมรู้ได้เฉพาะตน เรามาเรียนรู้กระแสว่าเมื่อกี้รับส่งกันได้คราวนี้ จะมีกระแสเพิ่มไหมทุกคนหงายมือไว้นั้นที่หน้าตักสบายๆลองรับกระแสดูอีกครั้งหนึ่งหงายมือไว้เลยนะ ทุกคนหงายมือไว้เลย หงายมือไว้ที่หน้าตักไว้นะสบายๆตามองมาที่มืออาตมาแต่ความรู้สึกอยู่ที่มือเราเองรับกระแสดูอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ที่มือรู้สึกอย่างไร จะมีกระแสอะไรลงไปที่มือเรา แม้แต่ทางบ้านก็สามารถรับชมรับฟังได้ มืออยู่เฉยไม่ต้องขยับนะ เวลามาเคลื่อนมือ มีคลื่นกระแสอะไรลงไปที่มือเราไหม แม้แต่ดูในจอทีวีก็รับกระแสได้ในทีวี หลวงลุงเพิ่มกระแสจากหนึ่งรูปเป็นสองรูปต่างกันไหมความรู้สึก สัมผัสคลื่นกระแสเราเองนะเหมือนเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าวิญญาณรับรู้ได้ด้วยคลื่นกระแสนี่ไง คราวนี้ดูนะมาเคลื่อนมือเป็นวงกลมมีการเปลี่ยนแปลงของกระแสไหม สัมผัสความรู้สึกเราเองนะ คราวนี้ดูนะมาขยับมือขึ้นลงกระแสต่างกันไหมความรู้สึก มีการเปลี่ยนแปลงตลอดให้เรียนรู้ว่ากระแสมีได้รับส่งถึงกันได้ ดูนะคราวนี้อาตมาจะมือลง ต่างกันไหมความรู้สึกสูดลมหายใจยาวผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกค่อยๆหงายมือไว้ที่หน้าตักเราจะแผ่เมตตาเนี่ยแผ่เมตตาจากจิตภายในให้พ่อแม่มีความสุขรักพ่อแม่ไหม รักให้พ่อแม่มีความสุขแล้วใครมีความสุข เรามีความสุขถ้าเราเห็นพ่อแม่มีความสุขเราก็มีความสุข ถ้าเราเห็นลูกๆมีความสุขเราก็พ่อแม่ก็มีความสุข ฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญว่าเมื่อไหร่ที่เรากลับมาเรียนรู้การฝึกจิตเราก็เห็นว่าอ๋อความคิดมันก็อยู่ส่วน ความคิดจิตก็อยู่ส่วนจิตความคิดไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่ความคิดฉะนั้นเมื่อเราเรียนรู้การฝึกจิตแล้วพวกเราจะได้มา ร่วมกันน้อมแผ่เมตตา เนื่องในเดือนมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบแปด พรรษาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปพร้อมๆกัน หงายมือไว้ที่หน้าตักนั่งสบายๆสูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆค่อยๆหลับตาช้าๆสัมผัสความรู้สึกกลางหน้าอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ ที่มือจะมีกระแสวุบวุบไปเรื่อยๆ แผ่เมตตาไปไม่มีประมาณ จากกลางหน้าอกแผ่ออกไปที่มือ คลื่นกระแสจะวุบ วุบ วุบไปเรื่อยๆแผ่ออกไปทั่วตัว แผ่ออกไปรอบบริเวณบ้านจิตธรรมดี ให้พวกเราทุกคน มีส่วนได้รับในกุศลณที่แห่งนี้ น้อมกุศลผลบุญนี้ ที่พวกเราทั้งหลายประชาชนชาวสยาม ได้เจริญมหาสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปดดีแล้ว ขอน้อมกุศลผลบุญนี้ น้อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในเดือนมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ แปดสิบแปด พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กุศลและบารมีที่พวกเราทั้งหลาย ประชาชนชาวสยาม ได้เจริญมหาสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปดดีแล้ว ณ บ้านจิตธรรมดี ขอกุศลผลบุญนี้ขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน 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 ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล แผ่ออกไปทั่วจังหวัด พระนครศรีอยุธยา แผ่ออกไปทั่วประเทศ กุศลและบารมีที่พวกเราทั้งหลายประชาชนชาวสยาม ได้เจริญมหาสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปดดีแล้ว ขอน้อมกุศลผลบุญนี้ น้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระผู้ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม บูรพมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ทรงปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยนี้ไว้ให้พวกเราได้มีที่อยู่ที่อาศัยจวบจนทุกวันนี้ ขอพระองค์ทรงสถิตในดวงใจ ของปวงชนชาวไทยตลอดกาล ขอพระองค์ทรงสถิตในดวงใจ ของปวงชนชาวไทยตลอดกาล น้อมกุศลจากจิตที่ได้ฝึกดีแล้วขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล น้อมกุศลจากจิตภายใน ขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบของพวกเรา ที่พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์พระองค์ทรงตรัสเป็นปฐมบรมราชโองการว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน นึกถึงพ่อให้พ่อมีความสุข ให้พ่อมีความสุข ให้แม่มีความสุข ให้แม่มีความสุข พี่น้องญาติสนิทมิตรที่รัก ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เทพไทยเทวาทั้งสิบทิศ ขอมีส่วนได้ร่วมอนุโมทนาบุญโมทนากุศลในการครั้งนี้ ที่พวกเราทั้งหลายได้เจริญมหาสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ดีแล้ว ภายในจะสงบไปเรื่อยๆ จิตภายในจะปล่อยวางไปเรื่อยๆ เรื่องราวต่างๆในโลกล้วนไม่มีวันจบ ที่จบต้องจบด้วยจิตภายใน แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี สุขอื่นเสมอด้วยความสงบเป็นไม่มี เมื่อทุกคนได้เรียนรู้การฝึกจิต เห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆ ตามแนวทางมหาสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปด เจ็ดวัน เจ็ดเดือน เจ็ดปี สามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ ถ้ายังมีสังโยชน์เหลืออยู่จะได้เป็นพระอนาคามีในที่สุด เมื่อทุกคนได้เรียนรู้การฝึกจิตเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆ จะมีสภาวะธรรมแห่งการหลุดพ้นที่อาตมาได้แต่งไว้ สามเดือนกับเจ็ดวัน คนที่ฝึกสติปัฏฐานสี่ ของนั้นดีใครไม่รู้ดูไม่เห็น การปล่อยวางขันธ์ห้านั้นลำเค็ญ ปล่อยไม่เป็นจิตตกฐานฌานตกลง ปฏิบัตินั้นต้องทิ้งสิ้นทุกสิ่ง เห็นของจริงเป็นสมมุติไม่มั่นหมาย จิตเริ่มดิ่งญาณเริ่มเกิดทิ้งรูปกาย สมดังหมายเห็นจิตลงภวังค์ แล้วจากนั้นเห็นจิตเจ็ดขณะ ขันธ์ห้าละออกจากจิตหรือไฉน กายก็ละจากขันธ์ห้าปิติใจ รู้ภายในเห็นจิตวิมุตติพลัน แล้วจากนั้นเห็นจิตหลุดจากจิต เพ่งพินิจว่าอะไรไฉนนั่น เหมือนพระจันทร์ทอแสงผ่องอำพัน จิตดวงนั้นเป็นวิมุตติหลุดพ้นเอ่ย เมื่อทุกคนได้เรียนรู้การฝึกจิตเห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆทุกขณะ ชื่อว่าพบที่พึ่งภายในตนเอง